เอาผลมัน พยายามอย่าเอา คำว่าสติปัฏฐานสี่ คืออย่าคิดหนีออกจากกาย ลมหายใจมั่ง เวทนาคือความรู้สึกในความรู้สึกมั่ง ความรู้สึกในความรู้สึกอันเป็นอุเบกขานั่นแหละ จิตในจิตก็ หมายความว่า เฝ้าสังเกตความคิดเจ้าของเองอย่าให้หนีออกจากกายนั่นแหละ สติกำกับจิตก็แม่น ที่เพิ่นว่าจิตในจิต เฝ้าคอยสังเกต เรื่องภายในคือความคิด มันปรุงมันแต่งเป็นเรื่องเป็นภาพได้เองเอิ้นจิตในจิตก็ดี นะ บอกว่า อย่าพยายาม ที่ไปเร่งรัดเอาผลมัน แต่ว่าให้เฮาตั้งมั่น อยู่เพียงแค่ฐานทั้งสามนั่นแหละ กายคือลมหายใจลมหายใจนั่นแหละเป็นกายในกายอันหนึ่ง เมื่อ ความคิดของเฮาควบคุมไว้ อยู่ในลมหายใจเข้าออก ปิติก็เกิดก็เรียกว่าเวทนา เวทนาในเวทนา ถ้าเวทนานอกก็คือ ถ้าเฮาคิดถึงบุคคลอื่น ไปพอใจกับเขานั่นเวทนาเนี่ย เดี๋ยวก็ไปเกลียดเขา ซังเขาอยู่พอสำนั้นนี่เวทนานอก ถ้าเวทนาในเวทนานี่ก็คือ อุเบกขาเวทนาล่ะมีความรู้สึกอยู่ในกายของตนเอง อุเบกขาเวทนามันเป็นกลางๆแล้วก็เอา ความรู้สึกอันเป็นอาการปิตินั่นแหละมาเป็นเครื่องเตือนตัวเอง มาเป็นตัวรู้ก็ว่า รู้สึกตัวนั่นแหละรู้หยังก็รู้สึกตัว รู้สึกที่ว่าตัวเองมันยังอยู่ในกายอยู่ กายเวทนา จิตก็ สังเกตความคิดเจ้าของบ่ให้ออกจากกายคือเก่านั่นแหละนี่เรียกว่ากายเวทนาจิต ธรรมคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวง มันก็มีทั้งภายนอกและภายใน ภายนอก รูปรสกลิ่นเสียง เห็นคนผู้นั้นเห็นคนผู้นี้ลักษณะท่าทางแบบนั้นแบบนี้ สัตว์ต่างๆสิ่งของต่างๆรูปรสกลิ่นต่างๆเสียงสารพัด นะ ภายในก็คือว่ามันจะเกิดภายในนั่นแหละเรียกว่าธรรมในธรรมบัดนี้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงอันเป็นของภายใน ก็คือ สัญญาเก่าๆหรือมันคิดขึ้นมันเกิดขึ้น มันนึกมันคิดขึ้นมาเองก็มี มันบ่นึกคิดขึ้นมาเองก็มีมันขึ้นมาเองแบบ บ่ได้ตั้งใจก็มีเรียกว่าธรรมในธรรม สิ่งทั้งหลายทั้งปวงและภายนอกสิ่งทั้งหลายทั้งปวงภายใน ที่มันเกิดขึ้นเฉพาะตนเฮาเอง เป็นสัญญาขันธ์เป็นสัญญาเป็นสังขาร เป็นความรู้สึกอันใดอันหนึ่งที่ผุดขึ้นมามั่งเรียกว่าธรรมในธรรมอีก เนี่ยคำว่าธรรมหรือเอิ้นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นธรรมดาล่ะที่บ่ดับบ่มีดอก อันนี้เกิดอันนี้ดับอันนี้เกิดอันนี้ดับ ที่มันบ่ดับเพราะว่าเฮาไปสงสัยว่าคือหยัง ไปใครอยากรู้หาความหมาย ไปใครอยากรู้อยากสรุปผลว่าคือหยัง ฉะนั้นเฮาจึงเน้นสติปัฏฐานสี่ คือความคิดนึกของเฮาอย่าหนีออกจากกาย มีลมหายใจเป็นต้น มีความรู้สึกอันที่เฮาสร้างจุดรู้สึกโตขึ้นมาจุดหนึ่ง นะจึงว่า <coughs> พยายามอยู่กับปิติมั่งอยู่ในลมหายใจมั่งอยู่ในปิติมั่ง แต่จิตมันปราโมทย์ ปิตินั่นแหละปราโมทย์ก็เลย อาการปิติที่เฮาตั้งขึ้นมาว่าเฮาสิจับหลักเดียวจะเอา ความรู้สึก นิ่มๆนวลๆระหว่างกลางคิ้วเป็นหลักซะก่อน ต่อมาถ้าเข้าใจดีแล้วที่อธิบายทุกมื้อล่ะอันแนวจังซี่ว่าเป็นของสำคัญเป็นของที่ ละเอียด เป็นของที่สมควรใส่ใจเพราะว่ามันเป็นการเฝ้าสังเกตความคิดเจ้าของเอง บ่ให้หนีจากกาย คือยังอธิบายนั่นแหละ ที่ว่าเวลาท้วงคนนั้นด่าคนนี้ มันบ่ได้เบิ่งยากดอก ถึงแม้นว่า เอาคือว่า ด่าผู้นั้นด่าผู้นี้ปุ๊บ เขาสิพยายามแก้ตัว ความคิดของเขาสิพยายามแก้แม่นบ่เถียงแต่ว่าก็เถียงในใจ และสิแสดงออกมาทางกายลุกๆลิกๆมือไม้บ่อยู่กับตัวดอก บ่อยู่ว่างหม่องเก่าพวกมือพวกนั้นเป็นห้นๆห้วยๆคำพุ่นคำพี่เหลียวตาล็อกๆแลกๆนั่นแหละคือความคิดมันออกทำงานแล้วมันหนีจากกาย มันหนีจากลมหายใจมั่งมันหนีจากอุณาโลมอาการปิตินั่นมั่ง นั่นแหละ ถ้าสติกำกับจิตหรือจิตในจิต มันสิบ่นำเรื่องต่างๆเรื่องที่ด่าเรื่องที่ท้วงเรื่องที่ทัก เข้ามาคิดเลย มันสินิ่งทั้งภายนอกและภายในเพราะทุกอย่างมันเกิดจากภายใน เกิดจากจิตตัวเดียวนั่นแหละ หูเฮาไปรับรู้มาแล้วปุ๊บความคิดแล่นไปได้บ้างความคิดสินำเรื่องต่างๆเข้ามา <coughs> นั่นแหละยกตัวอย่างดูอยู่ดอกแนวนี้ บ่มีความผิดหยังแต่ว่าหังด่า หังว่า บัดนี้ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บความรู้สึกทางกายมันสิแสดงความออกมาทางกายที่ไหนได้ก็ออกจากใจนั่นแหละออกจากตัวคิดนั่นแหละ อยากอธิบายอยากให้เหตุผล ว่าบ่แม่น ว่าแม่น จริงมั่งบ่จริงมั่งคือมันอยากอธิบาย มันเลยออกแสดงทางกายเป็นฮ้อนๆหนๆลนๆ คำด่าจั่งซี้ เบิ่งง่าย เป็นกิเลสหยาบ ตัวด่า ว่าขึ้นใส่นี่ปึ๊บ เป็นฮ้อนๆ ฮ้อนๆ โลด ตีงูงักงูงักเข้าโลด แต่คำย้องก็แสดงนิ่มๆ ยิ้มๆ เป็นยิ้มๆ ขึ้นมาดอก ถ้าเอาอันใดอันหนึ่ง ในความรู้สึกพอใจ ความบ่พอใจกันแนบเนียนติดกันอยู่นั่นเอง จึงบอกว่าพยายามอยู่ในเวทนาในเวทนา อันเป็นอุเบกขาเวทนานั่นเอง เมื่อบางทีก็ใช้คำว่าจิตหนึ่ง เพ่งอยู่ในอารมณ์ที่เป็นหนึ่ง คือนิ่งอยู่ ตั้งอยู่ ประคองอยู่ในความรู้สึก อันเป็นปีติที่เฮาเฮ็ดให้มันขึ้นมานั่นแหละ นั่นแหละ จับอันใดอันหนึ่งไว้ เพื่อเป็นเครื่องสังเกตความคิดเจ้าของว่ามันสิหวั่นไหว หรือมันสิคิดไปบ่ เขาว่าหวั่นไหวคือมันคิดไป คิดไปกับเรื่องราวต่างๆ ที่ตาเห็นผู้นั้นผู้นี้ เรื่องจะได้ยินเสียงเขาเว้านั่นเรื่องนี้ ตาหูจมูก ได้กลิ่นนั่นกลิ่นนี่ มันสิคิด ตามันสิล็อกแล็ก เหลียวหาว่าเกิดขึ้นจากหยังอยู่ไส ขี้เกียจเน่า ขี้เกียจตายมันเน่าจั่งซี้ ถ้าเกิดกลิ่นปั๊บมันหาโลดเด้ ลุกลิกลุกลิกโลด จั่งซั้น <coughs> หอมก็เหมือนกัน หอมสิหาช้าๆ เหม็นสิหาเร็วๆ คำด่าสิออกอาการกระปุบกระปับ แล้วความรู้สึกของคนผู้นั้นสิฮ้อนในตัวเอง คำย้องสิออกเย็นๆ แบบจะยิ้มๆ นิ่มๆ ไป ถึงบอกว่าคำสรรเสริญเป็นดุจดังยาพิษเด้ เหมือนธรรมดาเด้ ยาพิษ แต่พอนั้นเลยหลงตนเองไปเลยก็มีเนาะ คำด่านั่นแหละ ที่มันเฮ็ดให้เฮาตื่นขึ้นมาได้ แต่ว่าทั้งสองอย่างเหมือนมาเปรียบแล้ว มีค่าเสมอกัน เสมอกันเด้อ ถ้าติดย้อง ติดดี ติดคำสรรเสริญ คำด่าบ่ติดมันก็มานำกันเอง เพราะว่าเฮาบ่นิ่งพอ ฉะนั้นจึงสร้างสติ สร้างขึ้นมาไว้ไส สติอยู่กับลมมั่ง แต่ว่าสตินึกถึงลมมั่ง หรือทำความรู้สึกอยู่กับลมมั่ง ทำความรู้สึกอยู่กับเวทนาในเวทนา หรืออาการปีติที่เฮาสร้างมันขึ้นมานี่แหละ อันหนึ่ง นั่น ส่วนจิตน่ะมันก็กำกับของมันเองอยู่ในหั่นแหละ เพราะว่าคำว่าสติปัฏฐานสี่นี่ คิดถึงหรืออย่าคิดออกจากกายนั่นเอง สติก็คือคิดถึงนั่นแหละ คิดถึงลมหายใจมั่ง คิดถึงความรู้สึกในกายของเฮาเองมั่ง นิ่มๆ นวลๆ ที่ว่า หรือปีตินั่นแหละ จิตในจิตมั่ง มึงไปแล้วน้อนี่ ดึงกลับขึ้นมา ถ้ามันนิ่งมันอยู่แล้ว มันก็สิรู้ เห็นไปเบิดทุกอย่างที่ตา หู จมูก ลิ้น กาย รูป รส กลิ่น เสียง กระทบสัมผัสนั่นแหละ ถ้าคิดบ่คิดบ่นึก ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจ มันบ่เกิดดอก ฉะนั้นจึงบอกว่าอย่าไปเร่งเอาผลมันเด้อ ให้สร้างเหตุให้อยู่ในเหตุมันเหตุคือลมเข้าออกมั่ง อยู่กับอาการปีติที่เกิดในกายมั่งนั่น แหละเดี๋ยวมันก็เย็นลึกล้ำลึกลงไปดอก ส่วนมากโต ฌานสี่เขาบ่ค่อยเว้าดอก มันสิเผลอไปเองมันสิเป็นเอาเองพวกนั้น เป็นกะลู่ บ่เป็นกะลู่นั่นเอง ไว้ทุกคน หนักแน่นหรือมั่นคงอยู่ในลมหายใจมั่ง ปีติอันเกิดในกายมั่ง จิตในจิตมันก็คุมของมันเองอยู่แล้วล่ะคือมันควบคุม ความคิดเจ้าของบ่ให้หนีจากกายนั่นเองจึงเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ นี่แหละมรรคเป็นต้น ผลเป็นปลายที่จริงมรรคกับผลอยู่นำกันเด้ ส่วนมากพวกเฮานั่น ไปคาดเอาผลมันเลย เลยบ่รู้จักคำว่าปัจจุบันเลยบ่จักคำว่าสติ สติไปนึกเอารู้จักว่าไปคิดถึงผลมันสิได้ ไปคาดคะเนเอาอยู่ข้างหน้าจังซี่นะ เลยเร่งเลยเคร่งเลยเครียดบางคนนะ บางคนแบบอยากได้แฮงก็ได้เร่งตนเอง แต่ว่าตัวลึกๆอยู่ข้างในนั่นคือว่าโตจากบรรลุนั่นเอง อยู่ในปัจจุบันนี่ปัจจุบันคือลมเข้าออกมั่ง แม้นบางครั้งมันบ่นึกถึงลม แต่ว่าความคิดมันบ่มีมันก็เกิดอาการปีติเองดอกนี่อยู่แค่นี้ อยู่ไปอยู่มานี่แหละ <coughs> 1 2 3นี่ก็เหลือกินแล้วเอาแค่1แค่2นี่ก็เอาเถอะนา คำว่าฌาน เพ่งหรือจับ หลักนี้เพ่งอยู่ในหลักนี้นั่นเอง ก็เรียกว่า ถ้าเราสิเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งคือ เฮา เกาะ ตอไม้อยู่ในระหว่างกลางน้ำที่ไหลนะ เฮากอดตอไม้ในระหว่างกลางน้ำที่ไหล เพ่งอยู่หรือเกาะอยู่บัดนี้ เพ่งอยู่ในลม จ่ออยู่ในลมเข้าออกมั่งเหมือนกันกับเฮาเกาะตอไม้อยู่ในน้ำน้ำสิพัดนั่นพัดนี่แห้งมาเพียงใดก็สร้างถ้าเฮาเกาะมันแน่นๆแล้วมันก็บ่คิดไปตามสิ่งที่มากระทบดอก สิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินดอกนะ หรือว่าเพ่ง <coughs> เพ่งจ้อง ใส่ความรู้สึกเฮาเองนั่นแหละ อย่างนี้จากนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านไปผ่านไปผ่านไปเองดอกเปรียบเหมือนว่าเฮาเกาะอยู่น้ำไหลในตอไม้ก็ดี หรือว่าเฮาขึ้นมายืนทั้งฝั่ง เหลียวเบิ่งลงไปในน้ำที่ไหลอยู่ ง่าไม้หักผ่านไป โฟมไหลมานำน้ำผ่านไป หลายๆอย่างที่ไหลผ่านไปยักใหญ่ขี้เหงื่อ อันนั้นอันนี้ที่มันฟูมา แต่ว่าเฮา บ่เหลียวไปตาม คือว่าเป็นง่าไม้ตกน้ำไหลมาเฮาบ่เหลียวไปตามนะ เฮาก็เบิ่งฮู้มันมาพุ้น ผ่านๆไปแล้วไปเลย บ่นำไปยึด บ่นำไปจับมาว่า คือหยัง มาจากไส ต้นใด ไม้หยัง เนี่ย เฮาบ่ไปหาต้นตอของการเกิด ว่าไม้นี่เกิดมาจากต้นใด หักมาจากใด คนฟันมาบ่ หรือลมพัดหัก เฮาบ่ต้องไปคิดตรงนั้นนี่นะ ก็เห็นซื่อๆนะ ถ้าเข้าใจคำว่าเห็นซื่อๆ คำว่าเกิดดับ เกิดดับ ก็แค่เห็นแล้วมันผ่านไป มันก็ดับแล้ว ที่มันบ่ดับ ที่มันบ่หยุด เพราะเฮาไปพยายามอยากไปฮู้กับมันว่า มันมาจากไส ต้นไม้อันนั้น ง่าไม้นั้น ไม้หยัง ไผตัด พุ้นน่ะ มันลึกไปเลย <coughs> ว่า บอกว่าแต่ละคนให้อยู่แค่กับลมมั่ง อยู่กับความรู้สึกในกายอันเป็นที่ปินั่นแหละ แต่ที่เฮาอยากให้มั่นใจมากๆ คือสร้างปีติให้มันเกิดขึ้นได้ อยู่กับจิตที่ตั้งมั่นกับความปราโมทย์ ปราโมทย์คืออาการปีติที่มันแช่อยู่จั่งซี้ มันสิแช่อยู่ของมันเองดอก ถ้าเฮาฝึกไปแล้วมันสิแช่ แช่อยู่จั่งซั้น ตัวนี้จะเป็นเครื่องยืนยันรับประกันว่าเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในความรู้สึกตัว รู้สึกตัว มันบ่ออกจากตัวเอง มันบ่ออกจากกาย เวลา จักหน่อยรับประกันตัวนี้ไว้นะ คือรับประกันว่าเป็นผู้เพ่งอยู่ในฌานเจริญฌาน บุคคลผู้นี้สิบ่ตกต่ำธรรมดา แม้นเขาสิตายในขณะที่อยู่ในความรู้สึกนี้ ลมนี้ก็ช่าง อย่างต่ำเป็นพรหม พรหมนี่วางจิตเป็นอุเบกขาเวทนาอยู่ อย่าเพิ่งไปเข้าใจพรหมลูกฟัก อย่าเพิ่งไปเข้าใจว่ามันบ่เกิดสติและปัญญาเด้ คนสมัยแต่เก่าก่อน อริยสัจสี่บ่ทันเกิด คำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาบ่ทันเกิด บ่ทันได้มีผู้เอาเข้ามาอธิบายขยายความ เขาก็เลยเข้าใจว่าการอยู่ในฌานนั่นน่ะ เป็นความเที่ยงแล้ว เขาเข้าใจว่าเที่ยงนะ เขาก็เลยไปยึดตัวนั้นเลย ว่าถ้าเข้าไปในฌานตัวนั้นแล้ว มันบ่มีความสุขความทุกข์อิหยังเลย มันสินิ่ง มันสิว่างของมัน แต่ว่ามันบ่ประกอบไปด้วยปัญญา มันบ่เห็นอนิจจังอนัตตานั่นเอง มันบ่รู้จักความเสื่อม เมื่อมันหมดกำลังของมันแล้ว มันก็ลงคือเก่า มาเกิดใหม่ ลักษณะนั้น หลายๆคนถกเถียงอันนี้นะ แล้วพวกเฮานั่นน่ะ สมถภาวนา สมถะ สำรวมจิตอยู่ในลมหายใจ ทำลมหายใจหรือทำความรู้สึกตัวให้เกิดขึ้น จึงเรียกว่าสมถภาวนา เมื่อนิ่งอยู่ในสมถภาวนา จิตมีเครื่องเกาะแล้ว เกาะในกายนี่แหละ <coughs> เกาะในลมหายใจ เกาะในความรู้สึก อันอาจเป็นอาการปีตินี่ เรียกสมถภาวนา ภาวนาแบบทำให้เกิดขึ้น ทำความรู้สึกให้เกิดขึ้นในตน วิปัสสนาภาวนา รู้แจ้งเห็นจริงตามความจริงรู้ตามความเป็นจริง ถ้าเฮาเข้าใจแล้วว่าทุกอย่างเป็นอนิจจังเป็นอนัตตามีความเกิดขึ้น เป็นธรรมดาเบิดทุกอย่างแต่ก็ต้องแตกดับเป็นธรรมดาไปเบิดทุกอย่างนั่นเดินวิปัสสนาภาวนาไป นั่นแหละ เห็นความเกิดดับเกิดขึ้นเนี่ย เห็นความตั้งมั่นเกิดขึ้นแล้วก็ แต่ละอันแต่ละอย่างที่เขามาให้เฮาหูเฮาเห็นเฮาได้ยินนั่นนะ เฮาบ่นำเขามาคิด จึงเรียกว่าจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เป็นสมาธิแล้วนะ นั่นแหละ <coughs> จิต มันประกอบไปด้วยปัญญาอยู่ดอกประกอบไปด้วยการ เห็นตามความเป็นจริงในความเกิดในความดับนั่นเอง ว่าสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา จะเว้าคำสั้นซื่อๆเด้เฮาเว้าคำเต็มขึ้นมาซื่อบัดนี้ให้ทุกคนเข้าใจ <coughs> เพิ่นบ่ให้เฮาหนีออกจากหลักกายดอก นั่นแหละเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรมธรรมคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดเป็นธรรมดามีความแตกดับเป็นธรรมดา อันบุคคลทั้งหลายบ่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นผู้ใดเข้าไปยึดเอาถือเอาบุคคลผู้นั้นก็ทุกข์นั่นจึงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่เห็นอนิจจังกับอนัตตาแล้วทุกข์บ่มีดอกบ่มีหยังขังเฮาไว้ได้เพราะว่าเฮาไปดึงมันมาขังใส่ใจเฮาเอง เฮาไปดึงมันเข้ามาเอง อันสิ่งที่ผ่านไปแล้วนะล่วงไปแล้วนะ <coughs> จังว่าให้มั่นใจอยู่ในนี้ มันก็อยู่ในองค์โพชฌงค์เจ็ดคือเก่านั่นแหละ ธรรมวิจยะนี่โพชฌังโคสติสังขาโตนี่สติระลึกนึกถึง ธรรมานังวิจโยนี่เลือกเฟ้น หาธรรมที่เหมาะสมกับตนและกระทำง่าย วิริยัมปีตินั่นเมื่อเลือกเฟ้นลงโตดีแล้วก็มีความเพียรความเพียรกับสติสติกับความเพียรกันเดียวกันนะบาดนี้ นั่นแหละ <coughs> เมื่อมีสติมีตั้งมั่นดีแล้ววิริยัมปีติปัสสัทธินะเกิดความสงบเย็นในตัวเอง นั่นแหละเกิดความสงบเย็นในตัวเอง มันก็เป็นสมาธิจิตตั้งมั่นตัว เมื่อมันตั้งมั่นเพราะว่ามันเห็นด้วย ตามความเป็นจริงแล้วว่าเกิดว่าดับนั่นเอง นั่นแหละ เฮ็ดอันนึงก็ได้ทั้งเบิด เฮ็ดแค่ลมหายใจเฮาเอง กายเวทนาจิตธรรมอยู่ในกันเบิด เมื่อเฮาเลือกเฟ้นสรรหาธรรมดีแล้ว สติจึงเป็นสิ่งสำคัญ ความคิดนึกเฮานั่นแหละสำคัญก็ดี แต่ว่าสติมันสิเป็นกว้างๆก็เรียกว่าความคิดของเฮานั่นแหละ ให้พยายามคิดอยู่ในลมหายใจเข้าออกซะ คิดถึงลมเข้าคิดถึงลมออกอยู่แค่นี้ เดี๋ยวก็มีความรู้สึกอาการปิติต่างๆเกิดขึ้นไปหลายอันหลายอย่าง แต่บ่ต้องไปใส่ใจว่าเกิดขึ้นจากหยังคือหยัง นี่ จะเข้าไปใคร่ครวญหาความหมายหาผล ว่าเกิดขึ้นจากหยังคือหยังอันนั้นอันนี้หลายอย่าง แม้กระทั่งได้ยินเสียงอิหยังแปลกๆ ซึ่งหารูปร่างตัวตนบ่ได้จั่งซี้ บ่จำเป็นต้องไปดึงเข้ามาใคร่ครวญคิดหา หาความหมาย หาเหตุผล หาต้นเหตุของเสียง บ่ต้อง นั่นแหละ ล้วนแล้วแต่เป็นการออกนอกกาย ออกนอกกาย จั่งซั้น แม่นภาพ เป็นเทวดาลอยมา เหาะมา ออกจากต้นไม้มา ลุกขึ้นจากน้ำมา หรือผุดขึ้นเลย ปรากฏขึ้นเลยก็ซ่าง บ่ต้องไปหาว่าเป็นไผมาหยัง แม้พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นก็ซ่าง บ่ต้องไปสนใจว่าจริง บ่มีหยังจริงจักอย่าง เข้าใจบ่ ล้วนแล้วแต่เป็นอุปจาระที่อุบัติขึ้นมาเป็นเครื่องทดสอบเฮาเองนะ เฮาก็เลยหวั่นไหว เพราะว่าหนีออกจากกาย ความคิดนี่หนีออกจากกาย ไปใส่ใจกายผู้อื่น พระพุทธเจ้าลอยลงมา เฮาก็เห็นแต่เฮาผู้เดียวนั่นแหละ แล้วเฮาก็เข้าใจว่าจริงพร้อม เพราะว่ามันเห็นจริงๆ บัดนี้เฮาบ่ถิ่มสิ่งที่เฮาเห็นนะ เฮามายืนยัน เฮาเอามาตัดสินมั่ง แล้วเฮาก็เข้าใจว่าจริง เกาะตัวนั้นไปเลยนั่น มันยังเป็นฌานอยู่ มันวางบ่ทันเป็น เฮาหมายเอาวางทั้งเบิดเลย ทุกอย่างบ่มีอยู่จริงอย่างเดียวเลยบัดนี้ นั่นแหละ บ่มีอยู่จริง มันก็เห็นแต่ผู้เดียวล่ะ ก็ได้แค่กำลังใจอยู่ดอกว่าเห็นเท่านั้น แต่ว่า มากมายหลายอันหลายอย่างที่นำออกมาเว้าเปรียบเทียบให้ฟังบ่เบิดดอก ว่าเฮามันเป็นหมื่นเป็นแสนครั้ง หรือถึงล้านพุ้นบุ ที่ล้มแล้วล้มอีก เป็นแล้วเป็นอีก หวั่นไหวไปหวั่นไหวไปหวั่นไหวมาอยู่พอส่ำนี้ เข้าใจว่าทุกอย่างเป็นจริง ก็เลยไปจริงกับความทุกข์ ก็เลยไปทุกข์กับความจริง ที่เฮาเข้าไปยืนยันตัดสินว่าจริง เฮาบ่ปล่อยมันต่างหากล่ะ เฮาบ่ปล่อยมัน คือเว้าฟัง ถ้าเฮานับขึ้นมาเป็นตัวเลขพรึบขึ้นมาเอง เห็นพระพุทธเจ้าทั้งเบิดที่ว่าเจ้าของได้บวชนำ 3,584,392 พระพุทธเจ้า เห็นเบิดทุกร่างหน้าตา แต่ว่าเขาไปยึดเอาเป็นจริงเป็นจัง เลยไปทุกข์กับอันที่ไปยึดเอาเป็นจริงเป็นจังนะ นี่ธรรมดา บ่ได้บวชนำแต่พระพุทธเจ้าโคดมเอหิภิกขุ บวชจากพระโอษฐ์ บวชจากปาก บ่ได้บวชนำนะ นั่นแหละ แต่ว่าบวชปลายศาสนานี่ บวชมาตลอดตลอดนะ เป็นจั่งซั้น บ่เข้าใจว่าจริงว่าจังบ่ได้ ทุกอย่างแค่เกิดกับดับ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นธรรมดา สิ่งดับเป็นธรรมดา อันคนเฮาบ่ควรเข้าไปยึดนี่แหม เพียงแต่ว่านำเข้ามาพอให้เกิดกำลังใจซื่อๆ แต่ว่าบ่ได้ถือว่าจริงเด้ นั่นจั่งว่าบ่ยึดจักอย่างนั่นเอง บ่ยึดก็คือบ่นำเข้ามาคิดเป็นจริงเป็นจัง บ่ไปยืนยัน บ่ไปตัดสินหยังกับไผ รู้อยู่ในตัวเองนั่นแหละ แต่ว่าทุกคนให้ตั้งเอาอยู่ในลมหายใจ คนที่ฝึกไปแล้วฮู้อยู่ดอกคำเว้านี่ ลมหายใจบางทีบ่นึกถึงลมหายใจก็ซ่าง แต่ว่าความคิดนึกนั้นบ่เกิดหยัง บ่คิดถึงอิหยังเลย ความรู้สึกปีติเกิดขึ้นเอง สิปีติแบบใดก็ช่างมัน ถ้าเฮาเข้าใจดีแล้ว อย่างต่ำเฮาฮู้อาการปีติห้าแล้ว มันจะขนลุกวืบ ก็รู้ว่าขนลุกวืบ นิ่มนวลกลางหัวก็รู้ เย็นกลางท่ามกลางอกก็รู้ เนื้อหนังกระตุกก็รู้ แค่นี้ บ่นำเข้ามาคิดหาเหตุผล หาความหมาย บ่สรุป รู้จักบ่ รู้ซื่อๆ รู้สึกเพียงกาย ปีติอย่าง บัดเห็นก็คือกัน เห็นเพียงในตานั่นแหละ ก็รู้ว่าอันนั้นอันนี้ พุทธเจ้าลอยมาก็รู้ อ๋อ นี่เป็นพุทธเจ้า แล้วก็แล้ว พระสงฆ์องค์นั้นองค์นี้ลอยมาก็เป็น ก็แล้ว มันหลายโพดดอก เฮาสิเว้าถึงหลวงปู่มั่นจั่งซี้ เฮาบ่ได้เกิดทันเพิ่นเด้ ก็เห็นเพิ่นมาสอน แน่ ก็รู้เท่านั้นหนึ่งเอง ก็บ่ได้จริงบ่ได้จังอิหยัง <coughs> หลวงปู่บัวจั่งซี้ นี่คือประจำเลย จั่งซี้ ก็รู้ หลวงปู่ใหญ่โลกอุดรจั่งซี้ ก็รู้ องค์นั้นองค์นี้ชื่อว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ก็แค่รู้ แต่ว่าบ่ได้จับมาเป็นจริงเป็นจัง บ่ให้ยึดจักอย่างเด้ หลวงปู่โสนะ หลวงปู่อุตระ หมู่นั้น หลวงปู่หยังละ สุรภี หมู่นี้ โอ้ย หลายโพดดอก รู้อยู่ใน 16 องค์พู้นล่ะ เนี่ย ก็แค่นั้นหนึ่งเด้บาดนี้ แล้วเฮามาเบิ่งว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์หรือบ่เป็นประโยชน์ แค่นั้นหนึ่งเด้ ที่เฮาสินำออกมา เป็นประโยชน์หรือบ่เป็นประโยชน์ อันใดเป็นประโยชน์ก็เฮ็ดไป อันใดบ่เป็นก็บ่เฮ็ด เท่านั้นแหละ ทุกคนถึงบอกว่าจะไปคาดเอาผลมันข้างหน้าเด้อ ให้อยู่ในเหตุ ให้อยู่ในต้นมัน มรรคกับผลอยู่นำกัน มรรคเป็นต้นผลเป็นปลาย ผู้ใดตายในลมหายใจได้บ่เกิด บ่มาเกิดในโลกนี้อีก ส่วนความรู้ต่างๆ ที่มันจดจำมา มันสรุปได้เบิดแล้วล่ะ ไผก็ดี ยังแต่ว่าสิไปสงสัยหยังบ่ มันสรุปได้เบิดล่ะ ว่าเกิดดับ ว่าเกิดตาย ว่าภพลา ภพจาก มันสรุปได้เบิดทุกคนนั่นแหละ อนิจจังอนัตตา มันสรุปได้เบิดแล้วล่ะ แต่ว่ามันไปดึง ไปคา ไปข้อง ไปดึง นี่ มันก็เลยเป็นทุกข์ นำความเข้าไปยึดเอา ว่าให้ทุกคนอยู่ในลมหายใจมั่ง อยู่ในความรู้สึกแห่งกายมั่ง จิตในจิตมันก็เฝ้าสังเกตของมันเองดอก หรือความคิดที่มันเกิดนึกขึ้นมาของมันเอง มันเป็นของมันเอง ก็รู้ นั่นแหละ เฮ็ดไปเรื่อย หังฮู้ดอกนะ พอละ